รู้จัก typedream สร้างเว็บไซต์ง่ายๆ เหมือนใช้งาน Notion typedream นะครับเป็น no code platform ในการสร้างเว็บไซต์นี่แหละคล้ายๆพวก Wix อะไรพวกนี้ไม่ต้องมีความรู้เรื่องโค้ดเลย เราก็สามารถลากไปลากมาได้ แต่บังเอิญเจ้า typedream น่าสนใจตรงที่ว่าเขา inspire มาจาก Notion เนาะไม่รู้เป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่านะครับ วิธีการสร้างเว็บไซต์ของเขาว่ามันง่ายมาก เหมือนเราพิมพ์ Notion อยู่เลย เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงเนาะเรามีเทมเพลตให้เลือกเยอะมากๆด้วย แล้วก็ยังสามารถต่อกับ Notion ได้ หน้าตาของเว็บไซต์ของเราจะเรียบง่ายเนาะคล้ายๆ Notion เลยนะครับ สามารถเนี่ยมีแอนิเมชันได้ด้วยนะครับ แต่ละจุดสามารถใส่แอนิเมชันให้มันได้นะครับ ล็อกใส่ password ในแต่ละสกรีนได้ มี Analytics แบบ Simple Analytics ไว้ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี CMS Content Management System เอาไว้เขียนบล็อกเนี้ยโดยต่อจาก Notion ได้ จะเห็นเนาะว่าเขาอะพิมพ์บล็อกใน Notion เลย แล้วพอพิมพ์ปุ๊บ มันก็ขึ้นมาเข้าเว็บไซต์เลย มันก็เหมือนใช้ Notion เป็นหนึ่งใน CMS ง่ายๆ ที่ทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับ มันจะมีธีมให้เลือกจะเป็นซอฟต์แวร์ไหม Portfolio ไหม เป็น Shop ไหม เป็นเว็บ3ไหม เป็น CMS ไหมนะครับ CMS ก่อนละกันมันก็จะเขียนว่ามีอะไรบ้างเนาะ จะเป็น personal blog หรือเป็น blog colorful อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีธีมให้เราเลือกนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งสมมุติผมชอบอันนี้มากผมชอบอันนี้มาก ผมเลือกอันนี้ไปปุ๊บ กด add page นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่ามีหน้าอะไรที่เราอยากสร้างบ้างนะครับ สมมุติผมก็ติ๊กให้หมดเลย เดี๋ยวค่อยไปลบเอานะครับ แล้วกด create site นะครับ สมมุติพิมพ์ชื่อไปนะครับ อย่างเงี้ยครับเขาจะมีโดเมนของเขาอยู่เนาะ ถ้าเรายังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ create site นะครับ ขึ้นมาแล้ว อันนี้คือเหมือนหน้าตาจริงที่เราเห็นอยู่ในหน้าเว็บไซต์เลย โอเคไหมถ้าอยากจะลองกด preview ก็คือกด preview ตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าหน้าตาของเจ้าเว็บไซต์นี้เป็นแบบไหนบ้าง เป็น responsive ด้วยนี่เห็นไหมโอเค แต่เนื่องจากยังไม่ได้ใส่ข้อมูลเนาะ มันเป็นเทมเพลต เราต้องแก้เทมเพลตก่อนนะครับ add bar โอเคไหมกดปุ่มอยากเพิ่มอะไรบ้างเงี้ยครับ แต่ละปุ่มลิงก์ไปสู่ URL ข้างนอกไหม หรือลิงก์ไปสู่เมนูที่มีอยู่แล้วในนี้ก็สามารถทำได้เห็นไหมที่เขาบอกว่าเหมือน Notion เพราะอย่างนี้ครับ สมมุติว่าผมอยากเพิ่มข้อความตรงนี้ ผม slash เนาะวิธีการใช้ Notion ก็คือ slash นะครับ แล้วเราก็สามารถเนี่ยเลือกเมนูมหาศาลเหมือนเราพิมพ์อยู่ใน Notion ได้เลย header 1 header 2 สมมุติว่าอยากได้โหมดอื่นๆก็คือ section template นะครับ แล้วเรากดเลือก template นะครับ มันก็จะมี template มาให้เลยว่าโอเคเราอยากได้ section แบบนี้เนาะเรากดติ๊กปุ๊บมันก็จะโผล่มาเลย แล้วเราก็เนี่ยกดเข้าไปตรงเนี้ยแล้วก็แก้รูป replace image ได้ แก้คำได้หมดเลย เห็นไหมแก้รูปได้หมดเลยอะไรเงี้ยครับ นอกจากนี้มันยังมีแอนิเมชันด้วยที่เขาบอกเนาะ สมมุติผมอยากให้ตรงนี้เป็นแอนิเมชันผมเลือก element นี้นะครับ แล้วกด add animation มันก็จะโชว์มาได้นะว่ามันจะเลื่อนยังไงบ้างนะครับ นอกจากนี้ถ้าอยากจะเพิ่มบล็อกจาก Notion เนาะจริง ๆ มันต้องจ่ายเงินนะครับ เราต้องกดตรงนี้นะครับ new collection นะครับ วิธีการก็จะเหมือนวิดีโออันนี้เลยนะครับ ที่เขาสอนอยู่ slash collection กดปุ๊บ เลือก collection template นะครับ เลือกรูปแบบหน้าตาก่อนนะแล้วเราก็กดติ๊กที่ Notion ปุ๊บ กด next มันจะเชื่อมต่อกับ Notion ว่าเราจะเอา Notion หน้าไหนมาใช้นะครับ พอใส่ลิงก์จาก Notion เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถดึงข้อมูลทั้งหมดมาได้เลย พอมัน connect กันเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใช้บล็อกอันนั้นจาก Notion ได้เลย นอกจากนี้ยังสามารถ edit category นะครับ แล้วก็ edit item ในหน้านี้ได้เลยเนาะ จะไป edit ใน Notion ก็ได้ หรือจะ edit ในหน้านี้ก็ได้นะครับ ใครอยากสร้างเว็บไซต์แบบ no code เนาะ ยังไม่ได้ซีเรียสจนถึงขั้นจ้างโปรแกรมเมอร์หรือ software house มาทำอยากลองทำเองก่อนอะไรเงี้ยเพื่อ test concept นู่นนี่อย่างเงี้ยครับ ลองไปใช้ก่อนได้ free plan ก็มีนะครับ unlimited page แต่มันต้องเป็นโดเมน typedream.app นะครับ ก็คือเป็นโดเมนของเขาไปก่อนเนาะ แต่ถ้าอยากได้โดเมนของตัวเองนะครับ อยากจะใส่โดเมนของตัวเองไปจด Google Domain มาอย่างเงี้ยเราก็ต้องจ่ายเดือนละ 12 เหรียญไม่แพงสำหรับการสร้างเว็บไซต์ มี SEO ให้ด้วยเนาะ มี SEO ให้ด้วย แต่ไม่แน่ใจว่า SEO ของเว็บนี้กับ WordPress WordPress น่าจะดีกว่าอยู่แล้ว แต่เว็บนี้แล้วว่าระดับมันเท่าไหนนะ ถ้าสร้างเว็บไซต์เสร็จลองไป test พวก SEO test speed test กันได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะใช้ดึงข้อมูลจาก Notion มาเป็นบล็อกเนาะต้องจ่ายเวอร์ชัน Pro เลยก็คือ 20 เหรียญต่อเดือนนะครับ ถามว่ามันแพงไหมมันก็แพงแหละกับเว็บ No Code เนาะแต่ก็ไม่ได้ต่างจาก Wix เท่าไหร่นะครับ ข้อดีของการที่ผมเห็นว่ามันเป็นจุดแข็งของการใช้ Notion อย่าง Office ผมใช้ Notion อยู่เนาะข้อดีคือเราสามารถพิมพ์กันใน Notion เลยอะช่วยกันมาพิมพ์กันใน Notion เลยอะใครมีไอเดียอยากจะเขียนบล็อกใหม่อย่างเงี้ยก็พิมพ์กันใน Notion เลย แล้วมันก็มาโผล่ที่นี่อัตโนมัติทำให้เราลดงานไม่ต้องมาขึ้นเว็บ ไม่ต้องไปเข้า wordpress.com นู่นนี่ใน Notion มันแก้ง่ายอยู่แล้วครับ ดังนั้นถ้าใครมีพฤติกรรมหรือ Office ใครใช้อะไรประมาณนี้อยู่เนาะก็สามารถลองใช้ Typedream ในการสร้างเว็บไซต์ของคุณได้นะครับไปลองใช้กันครับ